สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งเนาะ ผมไปเก็บเห็ดขมมา แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกยามเก็บ เฮามาเบิ่งตอนสรุปเลยครับ ไปเบิ่งกัน ครับ นี่ครับ ผมไปหาเก็บมาหมานอยู่ครับมื้อนี้หมานหมานครับ เฮ้ยดอกมางามนึงครับ ขม ครับ มาเสมอหยังครับ นี่เต็มอยู่นี่ ดอกสิเฒ่าสิแก่ก็มี ขากระตุปุติปินี่ครับ ดอกที่ผมเอาซ่อนหลาย มันงามมาเหลือนี่ ดอกนี้ครับ พอดอกแรกในป่าเลยนี่ ครับ หลายนี่ นี่มีหลายครับ หลายแฮง พอกันหลายๆบ่ได้ไปหาอยู่ป่าครับ หาอยู่แถวหน้านี่แหละครับ มาเด้อไปที่มาเก็บเห็ด มาหาเห็ดนำกันครับ มันหมาน กับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ มันบ่มีหยังมากมายครับ พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ลากันไปกับดอกเห็ดงามๆเลยนะครับ